สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออแนวคิดการเงินอันหนึ่งที่แบบได้ยินบ่อยมาก แต่ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่เก็ตจริง ๆ นะครับ ก็คือดอกเบี้ยทบต้น
อ๋อ ค่ะ compound interest นี่เอง ได้ยินบ่อยจริง ๆ ค่ะ ถึงขนาดมีคนดังอย่างเอ่อไอน์สไตน์บอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ แปด ของโลกเลยนะคะ
ใช่ครับ ฟังดูยิ่งใหญ่มาก วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อยว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรทำงานยังไงข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้าง
ดีเลยค่ะ เพราะมันสำคัญทั้งเรื่องสร้างเงินแล้วก็เรื่องหนี้สินด้วยนะ
งั้นเริ่มเลยนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยหลักการมันคือยังไงครับ แบบง่าย ๆ เลย
พูดง่ายๆก็คือนะคะ ดอกเบี้ยที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ได้แยกออกไปไหน แต่มันจะถูกเอากลับไปรวมกับเงินต้นก้อนเดิมของเรานะคะ
อ๋อ คือเหมือนเอาดอกไปโปะต้น
คล้ายๆแบบนั้นค่ะทำให้เงินต้นงวดหน้ามันใหญ่ขึ้น พอมันใหญ่ขึ้น ดอกเบี้ยที่คำนวณได้ มันก็เลยเยอะขึ้นตามไปด้วย เขาเลยเรียกว่าดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยนะคะ
อืม อืม พอเห็นภาพครับ พอจะมีตัวอย่างให้เห็นชัดขึ้นไหมครับ
แต่จะคิดจาก พันห้าสิบ บาท คือเอาดอกปีแรกไปรวมด้วย
อ๋อ ครับครับ
ทำให้ดอกเบี้ยปีที่ สอง กลายเป็น ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์
อือหือ เพิ่มมานิดหน่อย
ใช่ค่ะ ตอนแรกมันดูนิดเดียวนะคะ แต่พอมันผ่านไปหลาย ๆ ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี ไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยแหละค่ะ มันจะเยอะมาก ๆ ๆ เลย
โห น่าสนใจมากครับ แล้วเอ่อแนวคิดแบบนี้มันมีมานานหรือยังครับ
โอ้ จริง ๆ มีมานานมากแล้วค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ มีหลักฐานย้อนไปได้ถึงยุคเอ่อเมโสโปเตเมีย อียิปต์โบราณนู่นเลย เขาก็ใช้หลักการคล้าย ๆ กันเนี่ยแหละค่ะ ในการคิดดอกเบี้ยเงินกู้หนี้สิน โดยเฉพาะพวกการเกษตร
โห ไม่น่าเชื่อ
ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบธนาคารปัจจุบัน แต่หัวใจหลักมันเหมือนเดิมเลย คือการทบ หรือที่เรียกว่า reinvest คือเอาผลตอบแทนไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย หรือกำไร กลับไปลงทุนซ้ำอีกที
เข้าใจแล้วครับ การ reinvest นี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งพอพูดถึงพลังของมัน ผมนึกถึงคำพูดไอน์สไตน์อีกอันที่บอกว่า ใครเข้าใจก็จะได้รับมันไป ใครไม่เข้าใจก็จะเสียมันไป อันนี้น่าจะหมายถึงด้านบวกใช่ไหมครับ คือการสร้างความมั่งคั่งใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ด้านบวกนี่คือพลังของมันจริง ๆ ในการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว ปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือเวลา
เวลา
ใช่ค่ะ เวลาสำคัญที่สุดเลย ยิ่งเริ่มเร็วเท่าไหร่ ยิ่งได้เปรียบมาก ๆ แม้จะเริ่มด้วยเงินน้อย ๆ ก็ตาม ลองนึกภาพง่าย ๆ นะคะ คนหนึ่งเริ่มออมตอนอายุ ยี่สิบห้า อีกคนมาเริ่มตอน สามสิบห้า
ครับ
ต่อให้คนที่เริ่มตอน สามสิบห้า เนี่ยใส่เงินเยอะกว่าในแต่ละปีนะคะ แต่พอถึงปลายทาง คนที่เริ่มตอน ยี่สิบห้า มีโอกาสสูงมากที่จะมีเงินเยอะกว่า
เพราะว่ามันมีเวลาให้ดอกเบี้ยมันทบต้นไปเรื่อย ๆ นานกว่า
ถูกต้องค่ะ เวลามันทำงานให้เรา
สุดยอดเลยครับ แล้วนอกจากเวลามีอย่างอื่นอีกไหมครับที่สำคัญ
มีค่ะ ก็คือความสม่ำเสมอในการที่เราเติมเงินเข้าไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ แต่สม่ำเสมอ
อือหือ
แล้วก็การนำผลตอบแทนไปลงทุนต่อ หรือ reinvest ที่เราคุยกันเมื่อกี้ อันนี้ขาดไม่ได้เลย แน่นอนว่าอัตราผลตอบแทนก็มีผลนะคะ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าจะเลือกลงทุนในอะไร เงินฝาก กองทุน หุ้น แต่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 อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ผลตอบแทนสูงก็มักจะมากับความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามไปด้วย ต้องศึกษาดีๆก่อนตัดสินใจค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ครับ ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี อันนี้ย้ำกันเสมอ เอาล่ะครับ ฟังข้อดีมาเยอะแล้ว มาดูอีกด้านกันบ้าง ข้อจำกัดหรือที่อาจจะเรียกว่าด้านมืดของมันมีอะไรบ้างครับ
อืม ข้อจำกัดหลักๆ เลยก็คือ มันต้องใช้เวลาค่ะ อย่างที่บอก คือมันไม่ได้เห็นผลปุบปับนะ ต้องอดทนรอ อาจจะหลายปีหรือเป็นสิบสิบปีเลย
ครับ ต้องใจเย็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมีวินัยสูงมากด้วย คือห้ามใจอ่อนถอนเงินออกไปใช้ก่อนเด็ดขาด
อ๋อ อันนี้น่าจะยากสำหรับหลายคน
ใช่ค่ะ แล้วผลที่ตามมาก็คือสภาพคล่องมันจะต่ำ เพราะเงินมันถูกเอาไปลงทุนต่อ ไม่ได้เป็นเงินสดพร้อมใช้ได้ทันที
อืม เข้าใจได้ครับ แต่เหมือนจะมีด้านที่ เอ่อ อันตรายกว่านั้นอีก
มีค่ะ อันนี้คือด้านที่น่ากลัวที่สุด และเป็นเหมือนดาบสองคมของจริงเลยค่ะ คือตอนที่ดอกเบี้ยทบต้นมันทำงานในฝั่งของหนี้สิน
หนี้สิน
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะพวกหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล ที่ดอกเบี้ยมันแพงๆ แล้วบางทีคิดทบต้นเป็นรายวันด้วยซ้ำ
โห รายวันเลยเหรอครับ
ถ้าถ้าเราจ่ายแค่ขั้นต่ำหรือจ่ายไม่เต็ม ดอกเบี้ยที่เราค้างจ่ายนะคะ มันจะถูกเอาไปรวมกับเงินต้นเดิมทันที งวดต่อไปเราก็จะโดนคิดดอกเบี้ยบนดอกเบี้ยเก่าอีกที กลายเป็นว่าหนี้มันพอกขึ้นเร็วมากๆมากๆ
นึกภาพตามแล้วน่ากลัวเลยครับ
นี่แหละค่ะ คือด้านที่อันตรายมากๆของดอกเบี้ยทบต้น ต้องระวังจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังทั้งสองด้านจริง
ไปก่อน ทั้งผลตอบแทนความเสี่ยงเงื่อนไขต่างๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอนะคะ
ครับผม สรุปก็คือ ดอกเบี้ยทบต้นนี่มันเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ ถ้าเราใช้ถูกทางคือออม ลงทุนสม่ำเสมอ ระยะยาว มีวินัย ให้เวลากับมัน มันก็ช่วยสร้างความมั่งคั่งให้เราได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันทำงานกับหนี้สิน โดยที่เราไม่รีบจัดการ มันก็จะกลายเป็นภาระหนักมาก ๆ ได้เหมือนกัน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หลักการมันทรงพลังมากจริง ๆ ทีเนี้ยมีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะคะ
ครับผม
นอกเหนือเรื่องเงินเงินทองทองแล้วไอ้หลักการที่ว่า ผลลัพธ์เล็ก ๆ ที่ทำสม่ำเสมอต่อเนื่อง มันจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาวเนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่นในชีวิตได้อีกบ้างไหมคะ เช่นแบบการเรียนรู้พัฒนาตัวเองหรือเรื่องสุขภาพอะไรแบบนี้
โอ้ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยครับผม สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องดอกเบี้ยทบต้นของเราก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะครับ ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลย ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบเจาะลึกตรงประเด็นแบบนี้ ก็ฝากกดติดตามช่องแมวมองหุ้น กดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในครั้งต่อๆไป วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ